Welcome back to chigaboom เย้และนี่คือผู้ชายที่เราเคยเดทกันเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ต้องครับ สายไหมผมมาสายไหม ไม่สาย
ทุกคนคือจะบอกว่าเราเดทกันแล้วแล้วเรามีความสุขกันมากตอนนั้น
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ทำไมเราถึงมี partner ใหม่แล้วเป็น BL series ฮะ
คือเขาเรียกว่าอะไรรักแท้แพ้ความใกล้ชิด
แต่เราใกล้ชิดกันมากเลยนะเจ๋ง
อุ้ยเราหลังจากนั้นเราก็เจอกันบ้างน้อยๆเราก็เจอกันเดินผ่านที่คณะบ้างอะไรบ้าง
เราเจอกันน้อย วันนี้บูมไม่ยอม วันนี้ทุกคนบูมจะมาทวงคืน
นั่น
น้องเจ๋ง
นั่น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 
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนร้อยปี เรามาปิกนิกกันทุกคนใช่แล้วเราก็จะมีคนคนหนึ่งก็คือ
ใช่ครับผม
partner ใหม่ของน้องเจ๋งก็คือแพนอุ้ย
อุ้ยพี่แพนเหรอ
ตื่นเต้นมากก็ไม่อยาก
อ๋อพี่แพนโอ้ยเดี๋ยวคุณใครนะ
คือบูมจะบอกว่าแบบว่าวันนี้เราจะได้เจอกันครั้งแรก
ครับ
ซึ่งตื่นเต้น
ตื่นเต้นโอเคเขาเชื่อว่าตื่นเต้นครับ
และวันนี้นะ เราจะมาแข่งกันจีบแพน
เลย
ถ้าสมมุติว่าบูมจีบชนะ
ครับ
เจ๋งก็ต้องเลิก
เลิกกับพี่แพนเรามาอยู่กับพี่แทน ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เลิกละไม่ละออกจากค่ายเลย
ออกเลย
Headliner good night goodbye
โอเคยุบเลยยุบทิ้งเลย
ยุบเลยซีรีส์ก็คือไม่ต้องเล่นต่อ
ใช่ ถูกต้อง
ถูกต้อง แต่ถ้าวันนี้เจ๋งชนะก็คือไปต่อเหอะอะไปก็คือกูแพ้ไปแล้ว
ถ้าผมแพ้นะ ใช่ใช่อันนี้คือดีลกับค่ายมาแล้วหรือยัง
เรียบร้อย
<laughs>
ฮัลโหล Headliner กูโดน
ประมาณนี้ได้ไม่มีแพ้อยู่แล้ว
ขอโทษค่ะ
ไม่แพ้แน่นอน
โอ้โอ้ you so confident
เพราะว่ารู้สึกว่าผมมีแต้มต่ออยู่ผมรู้ใจพี่เขา
อาจจะไม่แน่อ้าวก็
เอ้าเฮ้ยอย่าบอกนะ
อาจจะจีบเก่งกว่า
เดี๋ยวพี่ก็ศึกษามาเหมือนกันเหรอเอ้ย
แต่วันนี้เราจะมาเปิดตัวแพนเนาะอุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ได้ครับผม ทุกคนก็คงจะลุ้นแล้วว่าพี่แพนหน้าตาเป็นไงไม่หล่อมากของทุกคนจริง
เจ๋งแป๊บนึงก่อนที่แพนจะมาเจ๋งมีอะไรจะพูดถึงบูมไหมว่าเรารักกันแค่ไหนก่อนอะ
เรารักแค่ไหนเอางี้ตั้ง
ให้คนดูดู
มาตรฐานให้พี่แพนรู้ก่อนว่าสมัยก่อนผมเคยรักกับพี่บูมขนาดไหน เอางี้พี่บูมรู้หมดสมัยก่อนผมแบบชอบกินอะไรกินยังไง
เขาจำได้ชอบกินเบอร์เกอร์
ถูกอ้าวนี่รู้อ่ะใช่คือเขารู้หมดทุกอย่างนะครับเรารู้เรื่องเส้นทางชีวิตของผมยังไงเป็นยังไงเราเคยนั่งคุยกันเราเคยซื้อดอกไม้ให้กันแต่วันนี้ความรักนั้นมันหายไปแล้ว
มันอาจจะมีใครบางคนเข้ามา
ถูกต้อง
เราจะมาดูกันว่าวันนี้คนคนนั้นจะเป็นยังไง
ถูกต้อง
หรือว่ากูนั่นแหละ จะเป็นคนนั้นเปิดตัวแพ้
เอาไปไหนอะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ ผมจะให้แพนนั่งตรงกลางนะ
แล้วตรงนี้เลยเหรอ
ใช่มันใกล้ไปปะ แนะนำแพนก่อนฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ชิกาบูม ฮัลโหล ฮัลโหล
ถูกไหมถูกไหม
สวัสดีครับ ชื่อแพนนะครับ แพนภูมินทร์แสงงามก็เป็นนักแสดงจาก
เออ
Headliner ครับ คู่กับน้องเจ๋งนะครับ
ใช
เฮ้ย่เอ้าแพนแป๊บนึงวันนี้เราจะมาหาคู่ใหม่จะมาคู่กับน้องเจ๋งไม่ได้วันนี้เรามีคู่สองคู่คือจะเป็นระหว่างเจ๋งแพน
อ๋อ ครับเอ้า
เจ๋งแพน
หรือว่าบูมแพ้
บูมแพ้เอ้ย
มันได้
มาไงเนี่ย
ปะวะหรือว่ามันต้องเป็นแพนบูมใช่
บูมแพน
นี่เชียร์บูมแพน
บูมแพนดีกว่าอุ้ยนี่จะเขินอ่ะ
ใช่
อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
อย่างแรกเลยวันนี้คือเรามีอาหารสุดพิเศษมาบะหมี่หมูแดง
บะหมี่ ใช
เดี๋ยวจะให้ดูความ
่
aesthetic ของเราในตรงนี้ตอนนี้มัน aesthetic ปะ
อ๋ออันนี้
ได้อยู่ปะหรือมันไม่ค่อยได้เดี๋ยวเรามีแบบบะหมี่หมูแดงอะไรอย่างเงี้ยดีไหม
ได้ ถือว่า unique ถือว่า
ได้ได้ได้
unique
ถือว่าดีถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆถูกปะมอมแล้วอ่ะ
unique unique ใช่ใช่
ไม่มอมกำลังหล่อกำลังสวยเลยเ
เลยเหรอ ไม่มอมดูดีเลย
ขอบคุณนะ
ฮ้ยเดี๋ยว ผมขอ แพนขอ
สับหน้าให้เฮ้ยเธอทำอะไรกันได้ยังไงอ่ะเธอ
เฮ้ย
โอ๊ยไม่มีเหงื่อจริงไม่มีเหงื่อขออนุญาต
เฮ้ยมีหน่อยก็ได้
โอ้ยโอ้ย ขอบคุณนะแพนไม่เป็นไรอุ้ย
เอางี้ มึงจีบกันไปเลย
เอาเจ๋งทำหาเหงื่อเร็วหาเหงื่อหาเหงื่อหาเหงื่อ
อ๋อหาเงิน
โอ้ยขอบคุณนะ
เอาดู
อะไรอ่ะ
เจ๋งต้องร้อนนะขอบคุณนะแพน thank you มาก
ร้อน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 อ่ะงั้นเดี๋ยวผมถอดขออนุญาตถอดนะครับ
โอ้ตายแล้ว
ผมถอด เพราะมันร้อน
งั้นบุ้มขออนุญาตถอดนะ
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ฝากได้ไหม
ยังเนาะอาจจะยังแพนเรียนที่ไหนมาอยากรู้
อ๋อ
นี่แผ่น
เราเพราะเราเป็นเพื่อนกันปะหรือเราเป็นแบบแพนโตกับบูมหรือว่าบูมโตกับแพน
แพนโตกับบูม
จริงเหรออุ้ยบูมชอบมากเลยนะบูมชอบเป็นน้อง
ใช่ จริงเหรอ
ใช่
ชอบจริงไหมเนี่ย
บูมชอบเพื่อนอ่ะ
ครับ
อ๋อ
เป็นยังไงเป็นเพื่อนได้ไหมล่ะ
หรือเป็นอย่างอื่นดีเอ้ยอะไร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 
ไม่อยากเป็นเพื่อนเลือกเป็นแฟนก็ได้
ไม่คือวันนี้บูมต้องเป็นคนจีบ
อ้าวเหรอ อ๋อก็คือแพรเรียนมาจากจบมาจากมหาวิทยาลัย
เออ
ABAC
ครับ
อ๋อ
เป็นเด็กทุน ABAC ใช่
คือคณะอะไรเหรอ
คณะบริหาร BBA ฮะ
ว้าว
เป็น marketing โรงแรมครอบครัวทำโรงแรมมา
อ๋ออุ้ยน่าสนใจมากเลยอ่ะนี่อันนี้กินไปด้วยคิดว่ามันจะมาใส่ถ้วยอันนี้เพราะมันน่ารักดีดู aesthetic หรือเปล่าหรือว่าไม่ค่อย
ดูดีนะถ้วยตาไก่ก็ทำให้อาหารอร่อยขึ้น เราไปเรื่องอื่นกันต่อดีกว่า
<laughs> แล้วเรามาเทใส่อันนี้ไหมแล้วก็แบบคลุกๆด้วยกัน
โอเค คลุกเลยไหม
ได้คลุกเลยเฮ้ยดูน่ากินมากเลยอ่ะดูแบบอยู่ท่ามกลางแบบหนุ่มหล่ออ่ะ
ตีเส้นให้ เกี่ยวอะไรกับบะหมี่นะเดี๋ยวนะ
อันนี้แล้วก็มีหมูแดงใช่
แล้วก็ต้องราดน้ำ โอเคฮะ
นี่
โอ้ยกลิ่นหอม
สรุปแล้วรายการนี้ก็คือการทำอาหารให้พี่บูมกินนั่นเองนะครับ
เอาเลย ไม่บูมแบบอยากทำให้คนสำคัญของบูมก็คือแพน
แล้วผมอ่ะ
ก็เจ๋งก็ทำกินเองได้
อ๋อนึกว่ารักเรา รักเรามันเก่าแล้วไง2 ปีแล้วไง
<laughs> ไม่ใช่รักหมดอุ้ยน่ากินมาก
โอเค
ทำไมถึงต้องเป็นบะหมี่หมูแดงอ่ะไม่เข้าใจ
ในเรื่องรับบทเป็นใต้ล่าใช่ไหมซีรีส์เรื่องโปตัวปลอม
นี่หมายถึงเรื่องอะไรเรื่อง
เรื่องอะไรเราจะพูดถึงเรื่องอะไรแล้ว มันก็มีอยู่เรื่องเดียวซีรีส์ของเราซีรีส์ใน WeTV ใช
เรื่องอะไรซีรีส์เหรอ อ๋อเหรอ อ๋อใช่บูมไปดูมาแล้วบูมไปดูรอบ
่
premiere มาสนุกมากทุกคนมันแบบตลกอะแต่ว่าน้องเจ๋งยังไม่ออกมาสองตอนแรก
ใช่ เพิ่งออกมาเมื่อกี้นี้เมื่อวานนี้เลย
เอ้า เหรออันนี้คือตอนที่เท่าไหร่แล้ว
เมื่อวานออกมาเป็นตอนแรก ตอน3
ถ้าคลิปนี้ on ก็น่าจะตอน
ตอน
10
4
ก็คือจบแล้วนะครับทุกคนจบแล้วนะครับ
จบ พอดีเลยดีดีอุ้ยได้กินมากเราจะใส่ผักไหมหรือใส่เหร่อ
ใส ไม่ใส่ดีกว่า
ไหนบอกไม่กินผัก
ใช่ก็ไม่ใส่เลย
เห็นไหม
ไม่ตอนแรกอาจจะใส่เพราะว่าพี่เขาชอบกินผักพี่เขาไม่กินผลไม้พี่เขากินแต่
เฮ้ย
ใช่เฮ้ย
ผัก
จริงๆแล้ว
ถูกต้องถูกต้องอ่ะ
ใช่บุมรู้อยู่แล้วว่าแพนชอบกินผักบุมก็เลยจะแบ่งอันเนี้ย
ไอ้รู้ได้ไงรู้ได้ไง
จะแบ่งอันเนี้ยแยกออกมาให้แพนคน
อ๋อ
อ๋
เดียว
เฮ้ยรู้ใจอะเนี่ย
อ
โอ้ยขอโทษนะเจ๋งแพนวันนี้ถ้าแพนเลือกอะแพนต้องเลือกตามความเป็นจริงก็วันเนี้ยแพนจะให้ใครชนะต้องไม่เลือกแบบ
ผมไม่รู้ใจเองอะเนาะ ครับ
bias เพราะว่าบุมเพิ่งเจอกับแพนวันแรกถือว่าเราเป็นการเดทครั้งแรก เป็นแบบเดท3คน
แล้วชามนี้ให้ใคร
แบ่งกันกิน
แข่งกันเยอะ
<laughs> อาจจะมีจานเบียร์อะไรมาแบ่งแก
โอ้ยเอา
อ๋อ
อาจจะแบ่งกันกิน
นี่จันซ้อนนะ
คลุกมีความคลุกมีความอะไรอะไรอย่างเงี้ยคิดใส่ผักชีด้วยเหรอ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใส่ก็ได้
เอ้า
อ่าไม่
ไหน
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ใส่ไม่ใส่
บอกไม่ใส่ผักชี
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
อ่าโอเคขอโทษ
ใช่ป่ะบอกว่าในเรื่องมันไม่
ไม่แต่เราต้องจีบเขาใช่ไหมใช่ในเรื่องไม่ใส่ผักชี
ใช่
ใช่เดี๋ยวผมกินผักชีในเรื่องผมกิน
ใช่
อุ๊ยนั้นฉันกินผักชี
ผักชี
ไอ้ยังไม่
ขอโทษนะขอโทษนะเจ๋งมันแบบว่าอาจจะต้องแบบยอม
ได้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 อันนี้เห็นว่าอันนี้จีบพี่แพนอยู่
แล้วก็ต่อ ใช่
โอเคเริ่มจีบแล้ว
แต่เอาจริงๆอ่ะในเรื่องอ่ะเนี่ยเป็นคนไปจีบเขา
ครับ
อ้าว
ใช่ในเรื่องจะเป็น feel เหมือนเขาอ่ะเข้ามา
ใช่ใช่ เหมือนเป็นอารมณ์แบบไม้กันหมาคุมันพี่ชายเราเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบรักเก่าเขาอะไรอย่างนี้
พยายามขัดขวาง ความจริงเราไม่ได้ชอบเขาเราชอบอีกคนนึง
ใช่ ใช่
อ๋อชอบอาโปใช่ไหมล่ะ
แต่ว่า ใช่เราชอบอโป
ใช่ใช่
รู้อาโป slay มากอะสวย
สเลดีว่ามากใช่
จริง
จำท่าได้ไหมจำท่า
จำท่าได้
นี่
<laughs> แล้วก็ต่อ
ไปชอบอโปแต่ว่าคุณชายสุริยะเนี่ยที่เป็นคู่อโปเนี่ย
เจ๋งเจ๋งเล่าเลยนะ
ได้
เจ๋งเล่าเลยนะ
ได้ ได้ เอ้างี้เขาก็ได้ทำแต้มก่อนนะดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่แพน
เนี่ยดูดิแพน
พี่แพนอร่อยไหมเมื่อกี้ อร่อยนะอร่อยจริงเนี่ย
มันมีจานด้วยนะ
เมื่อกี้พี่แพนบอกว่าชอบกินผักใช่ไหม ชอบกินผักนี่ แบบหนึ่งที่ไม่คืออันเนี้ย ผักชี
มึงไปเองเลย
แล้วไงต่อ
คุณชายสุริยะเนี่ยที่เป็นชอบอโปเนี่ยเขาเลยส่งพี่แพนมากันผมกันไปกันกันมาเขาก็ชวนไปกินบะหมี่หมูแดง
ใช่
แต่ว่าบะหมี่หมูแดงมีความสำคัญมากในเรื่อง
ใช่มันก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงของเราสองคน
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ชวนไปต่ออีก
อุ๊ยทำอะไรต่อ
ก็แค่ดื่มดื่มนู่นดื่มนี่ไม่มีอะไร
อ๋อ
ซึ่งเครื่องดื่มที่ผมชอบก็ชื่อซูเปอร์มูนมันก็เป็นเพลงในชื่อเพลงของเรา
เฮ้ยมีเพลงด้วยเหรอ
ใช่เพลงชื่อซูเปอร์มูน
โห ไหนลองให้ฟังได้ไหมหนึ่งรอบ
ตึงตึง วงโคจรของเราช่างห่างกัน เมื่อดวงจันทร์ของฉันนั้นช่างไกลห่าง
เธอ
แต่น้องเจ๋งขอคุณพาน้องเจ๋งบ้าง
แต่วันเวลาของเราจะห่างกันแต่กับฉันโคจรเข้าใกล้กันวันนี้
อืม
ผมจำเนื้อไม่ได้แป๊บนึง
อืม
แบบซูเปอร์มูนซูเปอร์มูน
อืมไพเราะมากนะคะ
ใช่
อืม
วงโคจรของเรามันห่างกัน
ได้
ได้
ได้ได้ได้ถือว่าได้
ได้
เฮ้ยไพเราะมากเลย
ให้เขากินเองวันนี้ผมป้อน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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยทำยังไงดีอ่ะ
เป็นพี่แพนก็สบายดีผมอยากเป็นพี่แพนตรงนี้มากเลยมีคนป้อนซ้ายป้อนขวาเนี่ยหิวตอนนี้หิว
เฮ้ย
อะไร
น้ำอ่ะหิวน้ำ
หิวนะโอ้ยน้ำแพนเฮ้ย
นี่ไม่มี
แพนอะเฮ้ยอะไร
น้ำของพี่
อ๋อกระติกนี่
ทำยังไงอะแพน
นี่อันนี้ดูดไม่ได้ต้องเทต้องเทต้องเท อันนี้อันนี้ก็ถึงน้ำผมนะครับพี่แพนกิน
เฮ้ย เอาไปเหอะเอาไปเลยคริส
จะติดคอเหรอให้แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ให้ชนะเลยเหรอ
ยังไม่ให้ชนะหรอก
ยังไม่ให้ชนะ
เพราะว่าคนที่เป็นคนเลือกไม่ใช่เธอนี่
ก็ถูก
เรียกว่าบูมได้ไหม
ได้
ชอบดูมาแล้ว EP 1 EP 2ชอบอันไหนสุด
ที่ชอบที่สุดผมชอบตอน2ที่อโปไปบ้านคุณชายสุริยะแล้วเจอแบบเจอน้องอ่ะ
เกินมันโนอยู่
ใช่เจอน้องแล้วช็อตนั้นเฮ้ยน้องหล่อจังเลยรู้สึกว่าเฮ้ย น้องน่ารักอ่ะก็เลยแบบว่าน่าจะเป็นช็อตนั้นแหละ
ตกลงเขาจีบกันเองใช่ไหม
เรียกได้ว่าดี นี่น้ำมาแล้วนะ
เอ้า ไม่มีเปิดโชว์เขา
เอาหมดเหรอ อ้าวจบแล้วอยากรู้ว่าทำอยู่กับเจ๋งแล้วเป็นไงบ้างอะดีปะ
น้องน่ารักน้องนิสัยดีน้องเก่งแล้วก็น้องเหมือนแบบเขามีประสบการณ์เยอะกว่าเราแล้วก็เขาช่วยหลายๆเรื่องเลย
เรารู้สึกว่าแบบชอบคนโตกว่าปะหรือว่าคนเด็กกว่าหรือว่าแบบเท่ากัน
จริงๆแพนว่าได้หมดหมายถึงแบบเรื่องความชอบแต่ว่าเรื่องความสบายใจสำคัญสุดแล้วไลฟ์สไตล์สำคัญมาก
จริงๆบูมแบบง่ายๆมากเลยนะชิลๆอะไรเงี้ยไปไหนได้หมดอ่ะ
จริงแพนก็ชอบคนง่ายๆแพนชอบคนง่ายๆ
ใช่ปะ
ชอบคนกินง่ายอยู่ง่ายอะไร
จริง
หิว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 
เอากินอีกเหรอเอาเลยเอาเลย
หิวหิวเขาหิว
หิวหิว เล่นเกมกันดีกว่า Romantic or cringe
โอเคโอเคได้
ถ้าสมมติ โอ้ยเจ๋ง
จีบ
อันนี้ดูไม่จีบแล้วอันนี้แบบ อันนี้อะไรวะมาเดทกันกลางสวนร้อนมากๆแล้วเขาก็บอกรักแบบตะโกนบอกรักกลางสวนเลยแบบเนี่ยตอนเนี้ยที่คนแบบเยอะมากอะโรแมนติกหรือว่า cringe 1 2 3
cringe เฮ้ย
ติก
อันนี้โรแมนติก
ทำไมอ่ะ
เอ้ยมันก็ได้อยู่นะเขารักเรามากเขาอาจจะทำไม่ได้
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเป็นคนพูดให้บูมแล้วบูมนั่งฟังอยู่บูมจะแบบเขินแทนป่ะแบบไม่ใช่เขินไม่ใช่เขินแบบ
cringe ว่ะอาจจะ cringe
ไม่ผมว่าถ้ากลางสายฝนนะโอเค
อ๋อ
แต่ถ้าแดดออกอ่ะ
ถ้าตอนเนี้ย
ถ้าตอนเนี้ยแปลกเพราะว่าคนเกรงใจคนรอบ
ไม่แต่เข้าใจเขาอาจจะรักเราเขาอาจจะรักมากจริง
ๆผมว่าเวลาเรารักกันสองคนพอไม่ต้องให้ทั้งสวนรู้ว่าเรารักกัน
นี่อันนี้คิด
อันนี้ก็จริงจริงจริงนั้นบูมขอเปลี่ยนเป็น cringe ตอนแรกที่คิดว่าเขาทำให้อาจจะแบบเขินไง แต่มันก็ดูไม่ใช่เขินแบบโรแมนติกเนาะมันดูเขินแบบ cringe อะ
เขินคนรอบๆมากกว่า
อารมณ์เหมือนแบบเวลาเราดูหนังแล้วแบบเราเห็นตัวละครกำลังทำอะไรแบบ อะไรแบบหน้าอายอ่ะเราแบบทนดูต่อไม่ได้เลย
ทนดูต่อไม่ได้จริง
เข้าใจเข้าใจ
สมมุติว่าไปกันเป็นกลุ่มเพื่อนใหญ่ๆแล้ว เราป้อนข้าวเขากลางกลุ่มเลยคนอื่นกำลังคุยกันอยู่ไม่ใช่คุยกันแบบทุกคนต่างคนต่างคุยนะเป็นแบบสมมติว่ามีคนนึงเดินลุกขึ้นมาแล้วพูดแบบมีอะไรอยากจะพูดความในใจสมมติวันที่เขาวันสำคัญสำหรับเขาระหว่างนั่งกันอยู่แต่แบบเฮ้ยคนนี้กำลังจะกินข้าวเฮ้ยเราป้อนเขาอะไรเงี้ย
1 2 3
โรแมนติกเฮ้ยทำไมอะ
รู้สึกว่ามันไม่ถูกเวลาแค่นั้นเอง
อันนี้โรแมนติกเหรอ
ก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นการป้อนกันปกติอะหมายถึงแบบ ก็เราแบบป้อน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 เขาพูดมาแล้วก็ยังฟังอยู่
แต่ว่ามันวันสำคัญสำหรับเขานะ
แต่ผมรู้สึกว่ามัน cringe นะ
อ๋อหมายถึงวันสำอ๋อ
หมายถึงว่าในเส้นของวันเกิดเดี๋ยวเขาแบบพูดอะไรอยู่
พูดอยู่แล้วเราแบบเฮ้ยลุกขึ้นมาป้อนข้าวเขา
อ๋อลุกขึ้นมา
ลุกเลยเหรอ
ไม่ต้องลุกก็ได้แต่แบบทำอ่ะมันมีซีนอ่ะเราก็ได้ซีนอ่ะ
อ๋อหมายถึงแบบว่าก็ฟังแล้วก็ป้อน
อาจจะ
อาจจะนิดนึง
ป้อนอาจจะไม่ขนาดนั้นอาจจะโรแมนติกนิดนึง
หรอ
ถ้าสมมติว่าเขาทำเพราะเขาอยากได้ซีนอันเนี้ย cringe แต่ถ้าเขาทำเพราะว่าเขาแค่เป็นห่วงเป็นใยเราอยากป้อนอาหารเราอะ
เคยเจอแบบนี้แหละแต่ว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือเพื่อนก็คล้ายๆเหตุการณ์ใครอย่างเงี้ยเพื่อนก็ไม่ลุกขึ้นมาแต่ก็นั่งป้อนข้าวกันแต่ว่าก็ไม่มีใครได้เด่นอะไรก็คือคนที่พูด
อย่างเงี้ยคิดว่ายังไง
อาจจะเอาตอบเขากันเรื่องสองเท่า cringe อะไรวะ อะไรวะ
โอเคเข้าใจโอเคเข้าใจ
สมมติเป็นมัธยมเอาดอกไม้มาให้คนที่ชอบแล้วกันแล้วเพื่อนอยู่ทั้งชั้นเลย กลางห้องเรียนเลยกลางชั้นเรียนเลย
ได้
ถือดอกไม้มาถือดอกไม้มาแล้วมาให้วันวาเลนไทน์ กลางชั้นเรียนเลยมีคนอยู่เต็มเลย
ลองดูก็ได้
มา1 2 3
โรแมนติก
จริงมันเขินอ่ะบุมชอบอ่ะ
เพราะว่าอันนี้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คนยอมรับด้วยมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบประเพณีเป็นอะไรที่แบบมันก็เหมือนเป็นการแสดงความรักถามว่ามันแย่งซีนไหมมันแย่งอยู่แล้วส่วนมากเขาก็อยากได้ความรักที่แบบมีการเปิดเผยบ้างแล้วก็เป็นอะไรที่มันโรแมนติกเพราะว่าวันมันก็โรแมนติก
แต่ผมว่าวันปกติก็น่ารักดีเอา cringe เหรอ
มัน cringe ผมเมื่อกี้ผมพูดว่า cringe
ฮะ
ใช่เมื่อกี้ผมพูดว่า cringe
อะไรวะ
รู้สึกว่าให้เวลาอื่นก็ได้ทำไมต้องให้ตอนที่ทุกคนอยู่
ให้เงียบใช่ไหม
กลาง ใช่ทำไมต้องมาให้เวลาตรงกับตอนที่แบบทุกคนนั่งกันอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย
แต่บุมรู้สึกดีนะบุมรู้สึกเหมือนมันแบบว่า นี่ for you นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเขินอะมันไม่ได้เป็น cringe แบบอ้าอย่างเงี้ย
เอาแล้วถ้าหลังเตรียมไว้หลังเลิกเรียนไปกินข้าวกันเราค่อยให้ไม่โรแมนติกกว่าหรอ
โรแมนติกกว่าแต่หมายถึงว่าใน situation นั้นมันก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่โรแมนติกอะ
แต่เหมือนถ้าให้กลางห้องมันเหมือนให้เพราะอวดเพื่อนหรือเปล่าไม่ได้ให้เพราะเราอยากให้เขาจริงๆหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้ว
ใช่ อะถ้าดอกเดียวน่ารักแต่ถ้าแบบหิ้วดอกกุหลาบมา30-40 ดอกเพื่อให้ผมว่า
ไม่แต่ถ้าเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยอะอันเนี้ยบุมว่าไม่แปลกนะเพราะทุกคนก็ต้องให้ดอกไม้กัน
ใช่
แต่เอามาให้ในห้องเรียนตอนนี้แบบทุกคนมองอะนะ
แล้วเคยเจออะไรแบบนั้นปะเคยเจออะไรแบบนั้นปะ
ไม่เคยเจอแต่ว่าแค่ไม่เข้าใจ
แต่ถ้าสมมติมีคนเอามาให้จริงๆอ่ะก็คือไม่โอเคป่ะ แบบถ้าสมมติเป็นคนที่แบบเราชอบอย่างเงี้ยมาให้ปุ๊บก็คือไม่โอเค
เออรู้สึกให้แบบ
<gasps>
เออทำให้มันแบบว่า
มันเป็นการสร้าง
make a scene
มีแค่เราสองคนดีกว่าอะไรอย่างงี้
ซีนนะ แล้วบูมล่ะเคยทำยังไงไหม
บูมไม่เคยทำแต่บูมเคยได้
เคยได้เคยได้แต่
เอ้ย
ใช่
ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจ
รู้สึก happy รู้สึกแบบว่าอุ๊ย
กลางห้องไหมกลางห้องไหม
ดีน่ารักก็ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะก็หมายถึงว่าเขาก็เอามาให้ก็
อ๋อไม่กลางห้อง
happy ไงรู้สึกว่าแบบว่าอุ๊ยวันวาเลนไทน์มันก็เป็นวันที่แบบเราอยากได้ความรัก let's say นะว่าถ้าสมมติเราติดสติกเกอร์ที่เสื้อใช่ปะแต่ว่าทุกคนมีเราไม่มีอ่ะเราก็เสียใจ
อ่
อืมใช่ใช่เข้าใจความรู้
ใช่ปะ
าก็จริงก็จริง
สึกเดียวกันเลย ว่ามันเป็นไทม์ตอนเด็กๆอ่ะคือไม่อยากไปโรงเรียนคือแบบกลัวว่ามันจะไม่ได้สติกเกอร์แล้วมัน
เออ
เออเออเออ
เป็นอะไรที่แบบน่าอายจนแบบบางครั้งซื้อมาติดเองซื้อมาติดเองกลัว
ซื้อมาติดเอง
จริงถ้าแบบแพนอยู่กับบูมตั้งแต่แรกครับบูมก็มีสติกเกอร์ตลอดเราทุกปีอ่ะ
ก็คือได้จากบูมคนเดียว
นี
ใช่บูม
่
ปีละปี
ติดให้ทั้งเสื้อเลย
ติดให้ แค่ปีอะไรเรียกว่าหนึ่งวันต่อปีหนึ่งวันต่อปี
อะไรอะไร ติดให้ทุกวันเลย
โอ้ยอันนั้นผมก็
<laughs>
คำตอบผมอันนั้นแหละผมกำลังจะตอบเลยอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
นี่บูมซื้อเค้กมาให้
เอามีเค้กด้วย
อะไรอิ่ม
ให้ผม
เอาให้แผน
อ่ะ
เฮ้ยน่ากินจัง
น่ากินปะ
มีข้อความด้วยเหรอ
นี่ บูมแพน ไหนแพนเราแกะออกมาดูดิ
แล้ววันนี้เอาผมมาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่เอามาสองอันเอามาสองรสก็คือเป็นเจ๋งแพนอีกอัน
เอามาสองงานแล้วนี่อย่าบอกนะว่า
เอออ๋อต้องเลือกเหรอต้องเลือกเหรอ
หนึ่ง ให้เลือกกินว่าจะชอบกินอะไรนี่น่ารักวะ
อันนี้มีรสไหมมีรสต่างๆมีไหม
มีอันนี้ชาไทยอันนี้รสนมบูมแบนเจ๋งเฮ้ยทำไมของบูมเละอย่างเงี้ยเจ๋ง
เปล่าผมเปล่า
เจ๋ง เจ๋งเป็นคนทำหรือ
ไม่อ๋อมันโดนผมไม่
เมื่อกี้เหมือนเห็นเจ๋ง
เปล่าอ๋อไม่ใช่
ตั้งใจ
โดนเลย
เฮ้ยมันดู aesthetic มากเลยอ่ะขอถ่ายรูปไว้ก่อนได้ปะ
ก็ทำไมมันเละอย่างเงี้ยเนาะ
มันน่าจะร้อนนะเรายังร้อนเลย
จริง
เค้กก็น่าจะร้อน
อุ้ยเลือกรถไม่ถูกเลยอ่ะ
เฮ้ยหล่อเจ๋งเอ้ยไม่ได้
ปกติ
ชมตกลงผิดคู่เพื่อน
หล่อแพน
อะไรเมื่อกี้ยังไม่เห็นพี่แพนเลยยังไม่เห็นหน้าพี่แพนบอกพี่แพนหรอ
ความรักเก่าๆมันคงเรียกร้องเราพอปะถ้าสมมติมีคนมาร้องเพลงจีบอย่างเงี้ยเขินหรือว่า cringe
เออ cringe หรือโรแมนติก
ถ้าเกิดคนเยอะมันคลีนอ่ะมัน
ไม่มี ใครเลย
cringe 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 จริง
เฮ้ยแต่ตอนนี้คือบรรยากาศดูดีมากเลยอะเหมาะกับการมาเดทมากเลยอะถ้าเรามาเดทกันที่จริงๆอาจจะ happy ปะ
happy นะ
ถ้าเกิดติดแอร์ถ้าเกิดติดแอร์ด้วย
ถ้ามีแค่เราสองคน ถ้ามีแค่เราสองคน
โห
ในที่นี้คือ
สามคนอ่ะไม่ค่อยดีเนาะแพนที่หลังเราไปกันสองคนก็ได้
งั้นเดี๋ยวแบ่งเวลาแล้วกันจันทร์พุธศุกร์ เลขคี่เลขคู่
ไม่มันไม่คุ้มนี่เพราะว่า
<laughs>
เลขคี่มันก็มี4วันคู่มันมีแค่2วันไอ้3 วัน
อ้าวเห็นไหมเขาให้แค่2-3 วันค่ะเขาเลือก4 วันค่ะ
ไม่ก็จะได้แบ่งกันไงจะได้แบ่งกันจะได้ถูกจะได้ไปทุกคนได้
นั่น
เออมามามา
อุ้ยเลือกไม่ถูกเลยอ่ะเพราะปกติชอบ
ผมให้กินแค่พี่แพนให้กินแค่นี้เพราะอันนี้ผมกินเอง
อะไรบูมแพนอะนะ
ผมกินบูมแพนเอง
เลือกไม่ถูกเลยปกติเป็นคนชอบช็อกโกแลต
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตอันนี้ชาไทย
อะไรข้างล่างอ่ะ
เจ๋งแพนไม่ใช่อันนี้คือนม
ก็ไม่ใช่ช็อกโกแลตเหมือนกัน
<laughs> เจ๋งแพน
บูมแพน
พี่ไม่ค่อยชอบกินรสนมอ่ะ
ไม่ค่อยโปรดใช่ปะ
อืมไม่ค่อย
ผมมาชอบ
อันนี้ก็ไม่ชอบปะรสชาเย็นอะ
กินได้อันนี้กิน
จริงๆเค้กเนี้ยเกือบอร่อยสุดแล้วนะ
จริงปะเนี่ยเจ๋ง
แต่มันดันเป็นบูมแพน มันเลยไม่อร่อย
อืมอันนี้อร่อย
ไหนขอชิมหน่อยดิ
อันนี้อร่อยใช่ไหม
อร่อยปะ
อร่อย
อืม
อร่อยไงอร่อยไง
เพราะมันเจ๋งแพน
นี
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นชาไทย
่
อืม
บูมลองชิมไหม
อืม อืมเจ็บมืออ่ะป้อนหน่อยดิ
เอ้ยเอาได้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 
โอ้ย อืม
จบนะ
เจ๋งอยากลองชิมไหมชิมไหมเจ๋งชิมไหม
ชิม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  ให้กินสักทีเถอะ
อ๋อ
เอ้ย
อร่อยไหมครับ เฮ้ยยังไม่ได้กินขนมปังเลยขอกินขนมปังหน่อยนะ
พี่บูมมาทำอะไรเนี่ย
อืม
อันนี้พี่บูมมาทำอะไรเนี่ย
เก่งมันเลอะปากอ่ะ
แล้วเจ๋ง
เลอะปากเหรอ
เออ เอออ่ะอ่ะเอาเลย
มันแบบปากผมเหรอปากผมเหรอ
ไม่ปากเจ๋งอ่ะ <laughs> ปากฟันฟ้าละ
เลอะตรงไหน
มันน่าจะกินแบบอีสปริงโคป่ะ
เลอะเหรอ อ๋อเป็นไม่ได้
อ๋อปากนี้ปากล่างปากล่างปากล่างอย่างนี้เพเยอะเพเยอะปากหน่อย
อืม คือกูไม่ได้จะสร้างซีนนะคือ <laughs> หมายถึงว่าเช็ดเองอ่ะเจ๋งเช็ด
อ๋อ
เองอ่ะเข้าใจไหมแพนอามาถึงตอนสุดท้ายแล้วเลือกเลยจากวันเนี้ยความเข้ากัน ไม่เอาห้าม bias เลย
ไม่แต่มีแต้มตอบไหมเพราะวันนี้ผมอยู่กับพี่เขาตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่วันนี้บุมมีเค้กที่น่ารักด้วยแล้วก็มีบะหมี่หมูแดงเตรียมไว้ให้
ไม่ แต่พอดีพี่เขาไม่ชอบกินขนมหวานนะสิ ยอมเถอะ <laughs> ยอมเถอะ
เอาแพนเลือกมาเลือกมา
ผมก็เลือกยากเพราะบูมก็
น่ารัก
บูมก็ซื้อของมาทุกอย่างก็คือแบบ love the bag love the shoe love everything love you เลยอะแต่ว่า
นี่
<sighs> ก็ต้องเลือกน้องเจ๋งเลือกน้องเจ๋งคนน้องเจ๋งเขารู้ใจ
ไม่เป็นไรนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เอาไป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 
ไปเลยเหรอไปถึงรายการกู
ไปยินดีด้วยนะคะสำหรับการที่ได้เป็น
เป็นคน
partner ต่อไปวันนี้เป็นความทรงจำที่ดีไหมของแพน
ดีฮะเพราะว่าขับรถมาตลอดทางนั้นเจ๋งก็บอกว่าเออเคยถ่ายกับ
พี่ชิคาบูมา
บูมาก่อนแล้วก็โหแบบสนุกมาก
ซึ่งความจริงวันนี้พี่บูมก็สร้างความทรงจำดีๆอีกแล้วนะครับ
โอ้ยจริงเหรอเนาะ
จริงๆบรรยากาศผมว่าตรงนี้ทำให้แบบว่ารู้สึกว่ากึ่งโรแมนติกแล้วก็กึ่งแบบ มันอบอุ่นอ่ะ
ใช่เพราะว่าคนเยอะแต่ว่าเราไม่รู้สึกว่าเราอาเลยที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
เราอยู่กันเหมือนเราอยู่กันแค่3คนอะไรอย่างงี้
อุ้ยอุ้ยหรือเราจะเป็นคู่รัก3คน
ใช่ใช่
อันนี้อาจจะยัง <laughs> อันนี้อาจจะยังเดี๋ยวก่อน
อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่เกิดอุ้ยมีหมาวิ่งไปด้วยอ่ะ
นั่นขอบคุณพี่บูมที่แบบว่าแบกทุกอย่างเตรียมทุกอย่างมาให้นะครับ
ขอบคุณค่ะยินดีมากๆเลยโอ้ยฝากโปตัวปลอมได้ดีไหม
ใช่ อุ้ย ได้
เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่น่ารักมากทุกคนแล้วก็เป็นของน้องทั้งสองคนไม่น้องอันนี้ก็เป็นของน้องแล้วก็เป็นของแพนด้วยสนุกมากทุกคนแล้วก็ออนที่
ครับ
WeTV ใช่ปะ
ใช่ก็สำหรับซีรีส์ของเรานะครับโปตัวปลอมนะช่วงนี้ก็สิ้นปีแล้วสำหรับใครที่ทำงานหนักมาทั้งปีเครียดๆนะครับก็อยากจะแนะนำให้มาดูซีรีส์ของเราเลยโปตัวปลอมสามารถดูได้ที่ WeTV หรือ www.vtv.vip นะครับสามารถดูได้ทุกวัน
ศุกร์ 2 ทุ่มตรงฮะ
ใช่แล้ว
ได้เลยรอดูอีกนะต่อไปน่าจะสนุกแน่เลย
ใช่สมัคร VIP หรือยัง
สมัครแล้วเพราะว่าสมัครไว้ดูโปตัวปลอม
นี่
สนุกมากทุกคนดีขอบคุณนะ
ความจริง ขอบคุณนะที่ชวนมา
ใช่ขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณครับ
บะหมี่เดี๋ยวขอกินต่อนะ
ได้เอาดิ
ก็คือความจริงวันนี้ headliner รอดนะความจริงพี่แพนไม่รู้ก็คือถ้าผมแพ้
ใช่
headliner ยุบทิ้งเลยนะวันนี้
ยุบทิ้ง
จริงเหรอ
ปิดโค
จริง
คือยังไง
จริงดีวันไปแล้ว
ดีลกันไปว่า
ดิวไว้แล้วถ้าสมมติว่าวันนี้พี่แพนไม่เลือกผม headliner ยุบทิ้งเลย
ไปคุยกับเทเลเนอร์มาแล้ว
ใช่พี่เขาจะเป็นคนไปยุบเองเลย
ใช่ Good night
ก็คือกูก็ต้องออกด้วยกูก็ต้องออกด้วย
บายบาย